สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวต่างชาติหลังเกม ACL มาฝากกันเช่นเคย โดยในคลิปนี้จะเป็นความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนาม หลังเกมที่สโมสรตัวแทนของไทยเราอย่าง บีจี ปทุม ลงเล่นเกมนัดที่ 3 ในศึก ACL รอบแบ่งกลุ่ม และก็สามารถเอาชนะคู่แข่งสำคัญอย่างทีมเวียดเทลจากประเทศเวียดนามไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 จากประตูของฐิติพันธ์และก็ตัวสำรองอย่างชาวัฒน์ ซึ่งจากผลการแข่งขันในเกมนี้ แฟนบอลชาวเวียดนามเขาจะมีมุมมองความรู้สึกหลังเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยชาวเวียดนามคนแรกได้มาคอมเมนต์ถึงทีมเวียดเทลหลังความพ่ายแพ้ในเกมนี้ว่า เราเล่นกันได้น่าเบื่อ มันดูไม่มีความกระตือรือร้นเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้บ่นว่า ผมไม่เข้าใจเลยว่าทีมอย่างเวียดเทลนั้นได้แชมป์วีลีกมาได้ยังไง ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มองว่า แพ้แบบนี้มันไม่มีอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์ มันง่ายๆเลย มันเป็นเพราะว่าเราล้มเหลวในเรื่องผู้เล่นต่างชาติก็แค่นั้นละ ซึ่งคนต่อมาก็มากล่าวด้วยว่า ดูสโมสรไทยเล่นแล้วมันแตกต่าง ผู้เล่นต่างชาติก็มีคุณภาพด้วย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ตัวต่างชาติของทีมในไทยนั้นแตกต่างจากตัวต่างชาติในเวียดนามเลย เห็นเลยว่าอันไหนมันคุ้มค่ากับเงิน ในขณะที่คนต่อมานี่มองถึงเหตุผลในความพ่ายแพ้ BG ของเวียดเทลว่า เวียดเทลนั้นขาดการเล่นที่มันหลากหลาย มักผ่านบอลไปที่จุดที่โดนประกบ การเข้าถึงบอลก็เชื่องช้า มันไม่มีทางที่จะเจาะทำลายแผนการเล่นของทีมไทยได้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า เวียดเทลนั้นเชื่อมเกมกันไม่ได้เลย ทั้งเสียบอลแล้วก็มีการผ่านบอลหลายครั้งที่ผิดพลาด แต่ว่าคนต่อมานี่ได้มองว่า ผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่าเวียดเทลนั้นห่วยเอง ไม่ใช่เพราะว่าคู่แข่งนั้นแข็งแกร่งมากจนเกินไปหรอก การเล่นของเรามันดูมืดมนแล้วก็ไม่มีจิตวิญญาณที่ต้องการได้รับชัยชนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า ผู้เล่นของเวียดเทลดูขาดความมีชีวิตชีวา การผ่านบอลมันผิดพลาดกันไปหมด การยิงประตูก็เหมือนกับไม่ได้นอน การเชื่อมเกมก็ไม่มีความต่อเนื่อง แพ้ 2-0 มันอย่างน้อยไป ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาเสริมในประเด็นนี้อีกว่า มันน่าจะเป็น 5-0 ซะมากกว่า ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ตำหนิหนึ่งในผู้เล่นตัวรับคนสำคัญของทีมเวียดเทลว่า ในเกมนี้งอกไฮก็โฟกัสไปที่การเล่นกับคนมากกว่าเล่นฟุตบอลนะ ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปอีกว่า งอกไฮยังคงไม่สามารถทิ้งนิสัยแย่ๆในการเล่น ถ้าในวันนี้ผู้ตัดสินสามารถจับได้ก็คงมีใบแดงหรือโดนจุดโทษกันไปแล้ว เพราะถึงเราจะเล่นกันได้แย่ แต่ก็ควรที่จะต้องใจเย็นกันสักหน่อย ในเกมนี้เวียดเทลสามารถครองบอลกันได้ แต่ว่าไม่สามารถพาเข้ากรอบเขตโทษได้เลย มันน่าเบื่อ ส่วนคนต่อมานี่มาคอมเมนต์ว่า สโมสรของเวียดนามยังคงยากที่จะเอาชนะสโมสรไทย แม้ว่าผู้เล่นไทยจะเล่นกันไม่ดีในหลายทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมา แต่สำหรับสโมสรของพวกเขามันเป็นสิ่งที่แตกต่างกัน แต่จากตรงนี้คนต่อมานี่ก็ได้มองว่า สโมสรไทยก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าที่คิดนะ เวียดเทลก็แค่หลงลืมตัวหลังจากที่ถล่มทีมคายา ซึ่งคนต่อมาก็เลยได้มากล่าวต่อไปว่าไม่แข็งแกร่งแต่พวกเขาก็ยังมีคลาสที่เหนือกว่าทีมเวียดเทลนะ ส่วนคนต่อมาก็มากล่าวด้วยว่า ผมไม่รู้ว่าพวกเขาแข็งแกร่งมากแค่ไหน แต่ถ้าดูที่เกมนี้แล้วเวียดเทลแพ้แค่2ลูกถือว่าโชคดีแล้ว ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ในเกมนี้เราแพ้กับทีมของไทยในเรื่องของสภาพร่างกายด้วย ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ฟุตบอลของเวียดนามก็ยังคงเป็นเงาของคนไทยอยู่เสมอ คลาสของผู้เล่นไทยมันยังคงห่างไกลจากผู้เล่นของเวียดนาม ส่วนคนต่อมานี่มองเลยไปถึงเกมนัดถัดไปกับ บีจี ปทุมว่า ในเกมหน้าเราก็คงที่จะแพ้อีก แค่หวังว่าเวียดเทลจะสามารถเก็บได้ 6 คะแนนเต็มจากทีมคายา แต่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ทวงไว้นิดหนึ่งละว่า แต่ผมคิดว่ามันก็ยังมีความเป็นไปได้นะ กับการยันเสมอกับอุลซาน แล้วก็เอาชนะทีม บีจี ปทุม ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่า คู่แข่งของเรานั้นดีกว่าทีมเวียดเทล ดูความลึกของตัวผู้เล่นทีม บีจี ปทุมสิ และพวกเขาก็ยังได้เล่นในบ้านอีกด้วย เวียดเทลได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า ลีกของเรามันยังไม่เทียบเท่ากับพวกเขา การพ่ายแพ้แบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ปกติ ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า มันถูกต้องเลย ในระดับสโมสรมันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะพ่ายแพ้ ไทยลีกนั้นมีคุณภาพกว่า แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากกว่าวีลีก แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์แย้งแล้วว่า แค่เวียดเทลเท่านั้นที่มันยังไม่ดีพอ ทำไมคุณถึงต้องเอาอีก 13 ทีมที่เหลือในวีลีกไปเหมารวมด้วย ส่วนคนต่อมาก็แสดงความรู้สึกต่อความพ่ายแพ้ในเกมนี้ของเวียดเทลว่า มันน่าเบื่อมาก ให้ทีมของอัญญาลายหรือว่าฮานอยไปเล่นอย่างจะดีกว่า เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า ถ้าเป็นฮานอยมันจะสามารถเอาชนะ บีจี ปทุมได้ ฮานอยเคยสามารถเอาชนะทีมแบงคอกมาได้แล้วด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า แค่ทีมอย่างฮานอยแล้วก็ฮองอัญญาลายเท่านั้นที่จะสามารถเอาชนะทีมจากไทยลีก แต่เวียดเทลเนี่ยอ่อนแออย่างมากสำหรับรายการนี้ ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเสริมอีกด้วยว่า ผมก็คิดเหมือนกัน ฮานอยนั้นมีการเล่นที่หลากหลายกว่าเวียดเทล แล้วก็มีขุมกำลังที่สมดุลกันมากกว่าทีมเวียดเทลด้วย ซึ่งก็คล้ายๆกับคนถัดมาครับที่ก็คอมเมนต์ว่า พูดตรงๆนะ ผมอยากให้ทีมฮานอยไปเตะในรายการนี้มากกว่า เพราะว่าพวกเขามีแท็กติกการเล่นที่มันชัดเจน ไม่เหมือนกับทีมเวียดเทล แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งในมุมมองที่ต่างไปครับว่า ผมตระหนักได้ว่าแฟนฮานอยนั้นคิดว่าทีมของพวกเขานั้นแข็งแกร่ง แต่ในเวที ACL นั้นเวียดเทลหรือฮานอยก็ทำได้เพียงแค่ฝัน ฮานอยมีแค่ประสบการณ์ในระดับเอเชียที่มันมากกว่าเท่านั้น ในเกมนี้ทีมเวียดเทลแพ้กับ บีจี ปทุมก็เพราะว่าไม่สามารถเล่นแผนตั้งรับแล้วก็โต้กลับ หลังจาก บีจี ปทุมสามารถทำประตูได้ พวกเขาก็เล่นเกมรับกันอย่างหนัก แล้วก็ป้องกันกันหนาแน่นบริเวณกรอบเขตโทษ ถ้าทีมฮานอยที่มีบรูโน่ วานเกียต กวงไฮไปเล่นกับทีม บีจี ปทุมทีมนี้และเปิดเกมรุกตั้งแต่ต้นเกม พวกเขาก็คงจะเสร็จเรียบร้อยเหมือนกัน บีจี ปทุมนั้นยังคงเหนือกว่าในเรื่องของไดนามิก ทีมจากไทยยังคงเป็นดังหมาป่าเฒ่า มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่พวกเขาได้โควต้าถึง 2+2 ในรายการ ACL ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมถึงเกมคู่นี้ว่า ผมมองว่ามันเป็นการแข่งขันที่คู่คี่สูสีกันนะ ทีมของไทยแค่มีจังหวะที่มันอันตรายมากกว่าเล็กน้อย ตัวบราซิลของไทยนั้นค่อนข้างดีเลย แต่โดยทั่วไปแล้วพวกเขาก็พอๆกันกับเรา เวียดเทลเพียงแค่ดูจะมีปัญหาทางด้านจิตวิทยาจากการที่ให้บอลด้วยน้ำหนักที่เบาหลายครั้งมาก การจบสกอร์ของเราก็ยังทำได้ไม่ชัดเจน ผมหวังว่าในเลกที่ 2 ของเรามันจะดีขึ้น ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองของแฟนลูกหนังชาวเวียดนามบางส่วนหลังเกมนัดนี้ที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ โดยเกมนัดถัดไปทีม บีจี ปทุมจะพบกับเวียดเทลอีกครั้งในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ยังไงก็รอติดตามให้กำลังใจสโมสรไทยของเรากันด้วยครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ถ้ามีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ